สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่องผู้หญิงดูบอลที่รักทุกคนค่ะ วันนี้ก็อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ สรุปข่าวคราวของหงแดงลิเวอร์พูลค่ะ ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ ว่าวันนี้มีประเด็นไหนที่มันน่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้ติ๊กก็มีประเด็นหลักๆเลยนะคะ ที่นำมาเสิร์ฟแฟนๆ ชาวหงแดงทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาใหม่ของ Trent Alexander-Arnold นะคะที่ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Adidas อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตำแหน่งการยืนด้วยนะคะ ในเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า เราเนี่ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งการยืนใหม่นะคะ ปกติเราจะชินกับแบบว่า เอ้ย 4-3-4-3-3 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ 3-5-2 อะไรเงี้ย แต่ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ มันมีสิ่งที่แปลกใหม่ไปนะคะ โดยเป๊ปลินเดอร์เนี่ย มือขวาของคล็อปนะคะ ถึงขั้นบอกว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่ฉันคาดหวังไว้เนี่ย ฉันยอมไม่รับเงินเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ สถิติของโมซาลาห์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตามธรรมเนียมของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วก็มันก็จะได้มีการเปิดการมองเห็นเนาะ ให้คนได้แบบเห็นช่องนี้เยอะขึ้น เห็นคลิปนี้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้มาเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างแฟนๆชาวหงแดงอย่างเรานะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยคิดอย่างไรนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันเนาะ เดี๋ยวพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่เรื่องของแฟนหนุ่มรูปหล่อของติ๊กกันหน่อยค่ะ เขาคนนั้นคือ Trent Alexander-Arnold นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่า Trent Alexander-Arnold เนี่ยเขาก็โดดเด่นแล้วก็หล่อขึ้นนะคะ ในเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เพราะว่าในเกมนี้นะคะ Trent Alexander-Arnold ค่ะ เขาก็ใส่รองเท้าคู่ใหม่นะคะ ประเดิมแล้วก็ยิงเลยนะคะ และในวันต่อมาค่ะ ก็ได้มีการเปิดตัวนะคะ อย่างทางการกับ Adidas ค่ะ โดย Trent Alexander-Arnold ค่ะ ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Adidas แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ รวมถึงได้มีการเล่าเรื่องราวย้อนไปในวัยเด็กของเทรนต์นะคะว่า Trent Alexander-Arnold เนี่ยเขาจุดเริ่มต้นของเขาในการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันเริ่มที่ปีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เมื่อวานค่ะต้องบอกว่ามีการเปิดตัวแล้วนะคะ ส่วนเทรนต์เนี่ยต้องบอกว่าเขานะคะ ก็จับมือจูงมือกันมาอย่างยาวนานเนาะแน่นแฟ้นนะคะ กับทางด้านของ Under Armour ด้วยกันนะคะ ในที่สุดค่ะมันก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ เพราะว่าเทรนต์เองค่ะก็สลัดมือนะคะ Under อาร์เมอร์เนี่ยเพื่อที่จะมาจับมือกับ Adidas ค่ะ ตามรายงานของเจมส์เพียร์สนะคะ บอกว่าในการเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Adidas ในครั้งนี้นะคะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยน่าจะโกยเงินปีละหลายล้านปอนด์เลยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีระบุมานะว่าเทรนต์เนี่ยเขาโกยเงินเท่าไหร่ แต่บางสื่อค่ะบอกว่าการรับมือการเซ็นสัญญากับ Adidas ในครั้งนี้ค่ะ บางคนบางสื่อบอกว่าน่าจะรับสูงถึง 26 ล้านปอนด์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วการเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งใหม่ในครั้งนี้กับ Adidas ค่ะ เขาก็จะมีการทำงานร่วมกับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเปดี้ด้วยนะคะ เออนะคะ ก็นี่ไงคือรองเท้าคู่ที่เขาแบบว่าใส่นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่เลย ก็คือใส่ประเดิมในเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย แล้วก็ยิงประตูเลยนะคะ เรียกได้ว่านี่เป็นการเปิดฉากกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ได้แบบสวยหรูมากๆเลยนะคะ แล้วจุดเริ่มต้นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่ะ ต้องบอกว่าตัวเทรนต์เองนะคะ เขาก็เริ่มต้นนะคะในปี 2005 นะคะ เขาก็บอกเรื่องราวว่าจุดเริ่มต้นในการเชียร์ฟุตบอลของเขาเนี่ย มันเริ่มต้นที่ปี 2005 ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ชื่นชอบในฟุตบอลนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพแบบว่าย้อนว่า เอ้ย สมมุติว่านี่คือเทรนต์ในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกว่า it's all start for me in 2005 นะคะ ก็คือทุกสิ่งอย่างสำหรับผมเนี่ย มันเริ่มต้นในปี 2005 นะคะ เขาบอกว่ามีประโยคนึงที่ติ๊กรู้สึกมัน touch ใจมากเลยก็คือคำว่า life is football นะคะ เขาพูดไว้นะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ย ในชีวิตเขาเนี่ยทุกอย่างเลยมันคือแบบฟุตบอล ก็เหมือนแบบฟุตบอลคือชีวิต ชีวิตคือฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่โอ้โห เชื่อมโยงได้ดีมากๆเลย จริงๆแล้วมันมีภาพเยอะกว่านี้แต่ติ๊กไม่ได้ขึ้น insert มานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Trent Alexander-Arnold ด้วยนะคะ ในการเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่เนาะก็ถือว่าสมเหตุสมผลแหละเอาจริงนะคะ เพราะว่าเทรนต์เองก็อยู่กับเรามาอย่างยาวนานเนาะการลงเล่นตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาเนี่ยกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็เกือบ 300 แมตช์แล้วนะคะ แล้วก็เขาเองก็ติ๊กว่ามันอยู่ในจุดที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นในแนวหน้าแล้วอะมาเป็นนักเตะแนวหน้าแบบเต็มตัวและแชมป์นะคะก็ได้มาเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกยูโรปาลีกเอ้ยยูโรปาลีกยังไม่ได้โทษทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบแชมป์ FA คัพลีกคัพอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ได้มาเยอะแล้วนะคะ ในบรรดาถ้วยเนาะ ตอนนี้เหลือแค่ถ้วยที่เขายังไม่ได้ก็คือถ้วยยูโรปาลีกเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะครบเนาะติ๊กว่ามันก็สมเหตุสมผลแหละนะคะ การโกยเงินจะโกย 20-30 ล้านติ๊กว่ามันก็เหมาะสมมาก ๆ เลยสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนาะเพราะว่าตอนนี้ทั้งฝีเท้าทั้งความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเองเนี่ยติ๊กว่ามันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดหรือลิโอเนลเมสซี่แต่ติ๊กว่าเขามีความเป็นซูเปอร์สตาร์ในแบบของเขาอะด้วยฝีเท้าอะไรต่างๆ นานา มันเป็นนักเตะแนวหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออนะคะ ทีนี้ค่ะกลับมาที่เรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันหน่อยนะคะ เพราะว่าตามรายงานของเจมส์เพียร์สค่ะ ก็ได้มีการบอกนะคะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะในการที่เราเนี่ยบุกไปเสมอเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ระบบการเล่นแบบผสมผสานหรือ Hybrid Position นั่นเองนะคะเขาบอกว่าในจังหวะการยืนของเราเนี่ยโดยปกติเวลาเราเล่นเกมรับเนี่ยหรือตั้งแต่ต้นเลยลงสนามไปปุ๊บนะคะเราจะยืนกันในแบบเล่นนะคะในแบบ 4-3-3 ก็คือตำแหน่งที่พวกเราคุ้นเคยตำแหน่งที่พวกเราถนัดเลยนะคะตามรูปแบบปกติที่คุ้นเคยเนาะแต่เมื่อที่เราเป็นฝ่ายรุกเนี่ยฝ่ายเล่นเกมรุกเนี่ยนะคะเราจะมีมิดฟิลด์ทั้งหมดถึง4คนด้วยกันนะคะก็คือในส่วนของเทรนต์เนี่ยก็จะขยับไปเป็น extra midfield นะคะก็จะเปลี่ยนจาก 4-3-3 มาเล่นเป็น 3-4-3 นะคะหรือเป็นแบบ 3 box box 3 อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็และทีนี้ค่ะเขาบอกว่าโดยตำแหน่งการยืนเนี่ยที่จะมีการขยับมากที่สุดเลยที่มีส่วนกับเกมรุกมากที่สุดเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของแบ็คขวาอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะที่จะได้มีส่วนกับเกมรุกมากๆทุกคนจะสังเกตไหมว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยในเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดน โดกูเนี่ยเผาตลอดทั้งเกมแต่ทำไมเขาถึงไม่เสียประตูหลักๆเลยนะคะมันก็เป็นที่เรื่องของแท็กติกแหละที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยวางมาเป๊ปลินเดอร์เนี่ยได้มีการวางมาว่าเวลาที่เทรนต์เนี่ยขยับเข้าไปเล่นในตำแหน่ง เป็นเหมือนมิดฟิลด์คนหนึ่ง extra midfield เนี่ยนะคะเป็นเวลาที่เราปรับไปเล่นในตำแหน่งแบบไฮบริดนะคะหรือการเล่นแบบผสมผสานเนี่ย จะต้องมีคนมาซ้อนเขาคนนั้นก็คือโมซาลาแล้วก็ในส่วนของโซโบสไลจะต้องแบบฉีกเข้ามาซ้อนในตำแหน่งของเทรนต์เพื่อที่จะไม่ให้เวลาที่คู่แข่งได้สวนเนี่ยเราจะไม่ได้เสียประตูง่ายหรือบอลจะไม่ทะลุเข้าไปสู่ด้านหลังง่ายนะคะซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะว่าเทรนต์ในเกมการเล่นตรงเนี้ยในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันมีสิ่งที่แตกต่างนะคะตำแหน่งการยืนของเทรนต์เนี่ยมันแตกต่างไปจากเกมอื่นๆซึ่งมันก็เชื่อมโยงค่ะกับข่าวที่ออกมานะคะเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกถึงขั้นว่าทางด้านของเป๊ปลินเดอร์ซึ่งเป็นมือขวาของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยถึงขั้นลงทุนแบบพนันเลยว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเล่นในระบบนี้ใช้วิธีการเล่นแบบนี้วิธีการเล่นแบบ Hybrid Position เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการหรือคาดหวังเขาจะยอมว่าเขาเนี่ยไม่รับเงินเดือน1ปีเลยนะคะก็คือแบบพนันไปเลยนะคะเพราะว่าเป๊ปลินเดอร์เนี่ยเขามีความเชื่อมั่นว่าถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยปรับมาเล่นในตำแหน่งหรือปรับมาเล่นในระบบ Hybrid Position เนี่ย มันจะทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ติ๊กเชื่อว่าด้วยพอเขาปรับเงี้ยติ๊กว่า มันใช้ในจุดเด่นของเทรนต์น่ะ ได้ดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าจุดเด่นของเทรนต์เนี่ยคือในแง่ของเกมรุก คือเทรนต์มีประโยชน์กับเกมรุกมากกว่านะคะ ถ้าว่าเราย้อนไปดูเลยนะคะ คือเทรนต์เนี่ยหรืออย่างที่เมื่อวานที่ได้มีการขึ้นตำแหน่งใช่ไหมว่าตำแหน่งการจ่ายบอลของเทรนต์นะการจ่ายบอลเพื่อที่จะแบบ attack คู่แข่งของเทรนต์เนี่ยก็จะขึ้นตามริมก็จะมีตัดเข้ากลางบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ครึ่งกลางสนามนะตั้งแต่ครึ่งกลางสนามมายันฝั่งขวาในตำแหน่งฝั่งเขายืนเนี่ยนะคะตั้งแต่กลางเลยมาเลย แต่หลักๆเนี่ยก็จะขึ้นฝั่งริมเส้นฝั่งริมเส้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการเล่นที่ได้ผลนะเพราะว่าคล็อปเองก็บอกค่ะว่า ในตอนครึ่งพักครึ่งหลังเนี่ยเขาก็มีการคุยกับนักเตะลองจินตนาการดูซิว่าถ้าหากว่าเราจะชนะเราจะเล่นอย่างไร เราจะต้องทำอย่างไรถ้าหากว่าเราอยากจะชนะเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการปลุกระดมนะคะเป็นการปลุกนะคะปลุกใจนักเตะในช่วงของการพักครึ่งเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็น เรื่องราวที่ดูน่าสนใจเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากนี้นะคะติ๊กว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเห็นเนี่ยเราจะคิดว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเนี่ยพอเวลาปรับจาก 4-3-3 เราจะเห็นมาเล่นแบบอุ๊ย 3-5-2 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้มันเป็นระบบใหม่เลยที่เรารู้สึกเฮ้ยแบบน่าสนใจว่ะคือเป็น hybrid position นะคะคือเวลาที่เล่นเกมรุกก็ไปเลยนะคะ 3-4-3 นะคะเวลาที่เล่นเกมรับก็ตั้ง 4-3-3 เหมือนเดิมนะคะแต่ก็จะมีคนคอยซ้อนเทรนต์ในกรณีที่เทรนต์เนี่ยเติมอยู่สูงแล้วอาจจะลงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ดูน่าสนใจเหมือนกันสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะคะก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้หลังจากที่แบบอุ้ยแบบถึงขั้นขนาดพนันที่เป๊ป ลินเดอร์บอกว่าฉันยอมเลยว่าฉันเนี่ยไม่รับเงินเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลขนาดไหนแต่ติ๊กเชื่อว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีแหละถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคือเราไม่ได้ต้องแบบเล่นเกมบุก 4-3-3 เหมือนเดิมแหละเพราะว่าตอนนี้เราเวลาที่เราเล่น 4-3-3 เนี่ยคู่แข่งเนี่ยเขาจับกันได้หมดแหละนะคะมันดูอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนอย่าง3ฤดูกาลที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอมาในซีซั่นจริงๆแล้วมันเริ่มโดนจับมาตั้งแต่ซีซั่น1-2 ซีซั่นก่อนแล้วว่า เริ่มที่จะจับได้บ้างได้บ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้คู่แข่งเราถ้าว่าเขาอยากจะชนะเราหลักๆเลยก็คือว่าเขาก็จะต้องปิดโมใช่ไหมจะต้องปิดโมเพื่อให้โมเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ในการเล่นเยอะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวรุกเราเนี่ยมันเพิ่มหลากหลายขึ้นอ่ะมีเทรนต์เพิ่มเข้ามาเป็นเหมือนมิดฟิลด์คนนึงที่คอยทำเกมเลยบางเกมเนี่ยเป็นเหมือนปีกขวาคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ right wing นะคะก็คือปีกขวาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่จะเติมคอยเติมขึ้นไปคอยเติมเข้าไปซึ่งติ๊กว่ามันเป็นการใช้ จุดเด่นของเทรนต์ได้ตรงจุดเหมือนกันที่เราไม่ต้องเอาไปแบบอุ้ยให้เทรนต์จะเน้นเกมรับอย่างเดียวไม่ต้องเติมเกมสูงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าติ๊กเชื่อว่าเวลาที่เทรนต์เติมเกมอ่ะเรามีคนที่คอยซ้อนอยู่ละถ้าอย่างเมื่อก่อนก็จะเป็นในส่วนของเฮนเดอร์สันเนาะที่คอยซ้อนแต่มาพอเป็นในซีซั่นนี้เราก็จะเห็นว่ามีโมคอยซ้อนนะคะมี โซโบสไลคอยซ้อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของโซโบอ่ะก็มีในแง่ของเกมรับอยู่แล้ว แล้วก็โมก็โดดเด่นในแง่ของเกมรับ ด้วยความคือเขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วเนาะมีความเร็วมีความขยันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะช่วยเกมรับของทีมได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เวลาที่เติมเกมรุกอย่างเงี้ย อย่างโซโบเขาก็เล่นในตำแหน่งหมายเลข8เนาะ หมายเลข8ก็คือเป็น box to box นะคะ ก็คือเติมเกมได้อยู่ละนะคะ เติมเกมขึ้นไปสูง คอยเชื่อมเกม คอยช่วยเกมรับ คือติ๊กว่าประโยชน์เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างในเกมที่แล้วอย่างเงี้ย อย่างแม็กอลิสเตอร์เนาะ เล่นในตำแหน่งหมายเลข6ก็เอาตัวรอดได้นะคะ เอาตัวรอดได้ คุมแดนกลางได้ ดึงจังหวะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้จังหวะของทีมเนี่ยมันเร็วเกินไปอะไรเงี้ย ซึ่งติ๊กว่า ก็ถือว่าโอเคแหละ ถือว่าโอเคสำหรับแผนนี้นะคะ แผนนี้เนาะ ก็ลงประเดิมเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยรองเท้าคู่ใหม่ แล้วก็ยิงประตู แล้วก็เปิดตัวในวันต่อมา โอ้โห สวยหรูมากๆเลยสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่ะ และนี่คือเรื่องของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะ ทุกคนเห็นชอบไหม คิดว่าเฮ้ย การเล่นในตำแหน่ง การเล่นในรูปแบบระบบผสมผสานแบบนี้มันดีหรือเปล่า ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกัน หรือห่วงกังวลยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของนี้ <laughs> ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของคนนี้หน่อยนะคะ เขาคนนั้นคือโมซาลาจ้านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในซีซั่นนี้นะคะ สถิติของโมซาลาเนี่ยเหมือนจะเงียบ ดูเหมือนจะเงียบนะ เหมือนจะเงียบแต่พอไปดูจริงๆเนี่ยคือโอ้โหสถิติโมก็คือดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง 13 เกมในพรีเมียร์ลีกค่ะ คือโมเนี่ยนะคะก็ทำแอสซิสต์นะคะทั้งหมด 5 แอสซิสต์ด้วยกัน แอสซิสต์ที่ 5 คือเกมกับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยกันนะคะ นั่นเท่ากับว่า 13 เกมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะคะโมเนี่ยทำไปแล้วทั้งหมด 10 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าโมขึ้นแท่นมาเป็นนักปั้นคนใหม่ด้วยนะคะ นอกจากจะยิงประตูละนะคะ ก็ยังมีส่วนในการที่ทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือการแอสซิสต์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเนาะ การเล่นของโมรูปแบบการเล่นก็คือถ้าหากว่าเราเห็นไปอย่างเมื่อก่อนเนี่ยโมก็จะเน้นด้วยการที่เราจะต้องมีการเขาเรียกว่ามีการต้องยิงประตูต้องเน้นการยิงประตูเน้นการยิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาในซีซั่นนี้เราจะเห็นว่ารูปแบบการเล่นของโมเนี่ยแตกต่างจากซีซั่นก่อนก็คือว่าโมก็จะเป็นพ่อบุญปั้นอะไรเงี้ยนะคะ เป็นนักปั้นคนใหม่เลยนะคะ ที่จะคอยปั้นเพื่อนร่วมทีม จะคอยส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้ทำประตู เพราะว่าติ๊กว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่า เวลาที่บอลอยู่ที่เขา เขามักจะโดนคู่แข่งเนี่ยจับนะคะ มักจะโดนคู่แข่งจับ แล้วเวลาการยิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างนึงพอที่อ่ะแล้วเราแบบ เล่นใจกว้างมากขึ้นนะคะพอเราเริ่มเล่นใจกว้างมากขึ้นมันก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมีโอกาสในการยิงประตูแล้วมันก็เพิ่มโอกาสในการชนะให้กับทีมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาที่เรื่องการเล่นนะคะใน top 4กันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะหลังจากผ่านแมตช์ที่ 13 นะคะในศึกพรีเมียร์ลีกมานะคะตอนนี้ก็ยังมีบางทีมนะคะที่ยังแข่งไม่จบเนาะแต่เมื่อคืนค่ะแมนยูนะคะก็สามารถที่จะบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ถึงถิ่นนะคะ3-0นะคะซึ่งต้องมีจังหวะการยิงที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบ นี่มันคือรูนี่ชัดๆเลยนะคะนั่นก็คือลูกยิงของกานาโชนั่นเองค่ะและหลังจากผ่านแมตช์ที่ 13 ไปนะคะก็เมื่อคืนค่ะแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปลุ้นกันนะคะลุ้นให้ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแพ้หรือเสมอนะคะก็เป็นไปตามที่แฟนๆลุ้นเลยนะคะก็คือเมื่อคืนค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเกมนี้น่าเสียดายนะสำหรับแฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยเร็วด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือโดนทางด้านของแอสตันวิลล่าเนี่ยยิงแซง2ประตูนะคะประตูแรกเนี่ยก็มาจากทางด้านของอะไรนะที่จำไม่ได้นะคะก็ยิงประตูเข้าไปนะคะของส่วนตอเลสค่ะที่โขกประตูเข้าไปนะคะก็จริงๆจังหวะเนี่ยคู่เนี้ยมันจะไปมันในครึ่งแรกนะจะไปมันในช่วงแบบ10นาทีท้ายในช่วงทดเจ็บเนี่ยก็คือสู้กันมันมากแอสตันวิลล่าก็คือเอาแบบสุดใจเหมือนกันนะคะแล้วก็มาได้ประตูในครึ่งหลังอีก1ประตูนะคะก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้เกมที่3ติดต่อกันของ ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้ก็คือหล่นไปอยู่อันดับที่5ของตารางเลยหลังจากที่แพ้3เกมติดต่อกันนะคะก็เกมแรกเนี่ยก็แพ้กับเชลซีใช่ไหมแพ้ให้กับวูฟแล้วก็มาแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าอีกนะคะก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ติ๊กมองว่าทุกคนเห็นได้ชัดมากๆเลยก็คือการขาดหายไปของแมดดิสัน พอขาดแมดดิสันไปตัวเดียวติ๊กว่าเห็นผลปุ๊บทันทีเลยนะคะทำให้โอ้โหแดนกลางของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยดู drop ลงไปพอสมควรเลยนะคะก็ การขาดหายไปของนักเตะคนสำคัญเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้ค่ะเท่ากับว่า top 4เนี่ยนะคะก็เบียดแย่งกันบอกเลยว่าตอนนี้ใครพลาดเนี่ยไม่ได้เลยลิเวอร์พูลเกมหน้าพลาดเนี่ยอาจจะหล่นไปอยู่ที่5หรือที่6เลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าว่าตอนนี้นะคะเท่ากับว่าตอนนี้มันไม่มีใครพลาดได้เพราะว่าทุกคนว่าไหมว่าในซีซั่นนี้แต้มมันไม่ได้ห่าง แต้มมันไม่ได้ห่างเหมือนอย่างซีซั่นก่อนๆอย่างซีซั่นก่อนๆยังทิ้งกัน 3-4 แต้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ในซีซั่นนี้ทุกคนดูอะอันดับ1ห่างจากอันดับ2แค่แต้มเดียวอันดับ2ห่างจากอันดับ1แล้วก็2เนี่ยเพียงแค่ 1-2 แต้มซึ่ง มันสูสีกันมากเลยอ่ะมันพลาดไม่มีใครสามารถที่จะพลาดได้นะคะไม่มีใครที่จะสามารถพลาดได้เลยอ่ะลิเวอร์พูลเองถ้าหากว่าพลาดอาจจะโดนเอเวอร์ตันอาจจะโดนทางด้านของแอสตันวิลล่าหรือท็อตแนมฮอสเปอร์แซงก็ได้เพราะว่าแต้มมันขี่กันมากอย่างตอนนี้อ่ะ top 6นะคะอย่างตอนนี้ top 6อ่ะมันไล่เบียดกันเลยอ่ะอย่างอ่ะตอนนี้ที่อาจจะไม่ได้ขึ้นภาพนะ top 6ตอนนี้ก็จะเป็นอาร์เซนอลใช่ไหมแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์ท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างเงี้ยอย่างเป็นอันดับที่5อย่างเงี้ยพวกเขาก็มีที่26แต้มห่างจากอันดับ3แล้วก็4เนี่ยเพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองนะคะอย่างแมนยูอ่ะเมื่อคืนชนะเอเวอร์ตันมา 3-0 พวกเขาอยู่อันดับที่6มีอยู่ที่24แต้มนั่นเท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยมีแต้มห่างจากลิเวอร์พูลเนี่ยเพียงแค่4แต้มแล้วก็ห่างจากจ่าฝูงเนี่ยเพียงแค่6แต้มซึ่งมันอะไรก็เกิดขึ้นได้มันมีโอกาสที่จะหลุดเมื่อไหร่ก็ได้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะคะนี่คือความน่ากลัวเลยว่าเฮ้ยแบบอย่าพลาดนะถ้าพลาดเนี่ยคือโดนแน่นอนนะคะลิเวอร์พูลก็พลาดไม่ได้นะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยเพราะพลาดเนี่ยก็คือยับเยินแน่นอนนะคะนะคะแล้วก็นี่คือเรื่องที่นำมาฝากกันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญาของเทรนต์นะคะเรื่องของการตำแหน่งการยืนที่นำมาฝากกันที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบแต่หลายๆคนก็อาจจะทราบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รวมถึงสถิติของโมซาลาห์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของ top 4เนาะที่วันนี้นำมาฝากกันนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้อาจจะสลวนนิดนึงพูดเร็วด้วยนะคะแล้วก็แถมตื่นเช้าด้วยนะคะก็มีความง่วงนอนนอนน้อยด้วยนะคะก็ยังไงก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะฝากติดตาม ผู้หญิงดูบอลด้วยนะคะในทุกช่องทางเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย